พุทราแดงอินเดีย โอ้ยจะดกกันไปถึงไหนครับ วันนี้วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไร่คงไทยสาขาสองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สายพันธุ์ลูกใหญ่ หวานกรอบเวลากินมีเอกลักษณ์กลิ่นหอมในตัวนะครับ หน้าหนาวผลเขาจะเป็นสีแดงอู้สวยมากๆอู้ดกแบบนี้นะฮะ กิ่งรับไม่ไหวแล้วฮะลู่ถึงดินนะครับถ้าไม่ค้ำนะครับนี่เดี๋ยวก็จะทำการค้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอ้โหติดยันยอดติดยันกก ติดดกจริงๆผมเอามาปลูกไว้กับสามรสแสงทองนะครับสามรสแสงทองฮะทั่วไร่เลยนะครับ แล้วก็แดงอินเดีย ก็เป็นระยะระยะไปนะครับ เอาไว้เพื่อว่า ผสมเกสรครับแล้วก็ผลเขาก็ได้กินด้วยนะฮะ สายพันธุ์แดงอินเดียครับ สอบถามการปลูกและการดูแลได้ครับชีพพันไม้ขอบคุณครับ